ตั้งรกรากที่ ในป่าที่ยุโรป
อ๋อที่ก็ไม่ก็คือตั้งแต่แรกอะก่อนที่จะมีเลอา ก่อนตอนแรกอะค่ะก่อนที่จะมีเลอา เราคุยกันมาอยู่แล้วเราดีลกันอยู่แล้วว่าแบบขอให้เลอาอยู่เมืองไทยแบบจนสัก10 ขวบนะเพราะว่าจริงๆแบบในการที่เรามีลูกเราก็อยากให้แบบอยู่ใกล้คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ เขาก็บอกเขาโอเคเขาตกลงในการที่ให้เลอาอยู่เมืองไทยจนถึง10 ขวบแล้วหลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจกัน
แล้วก็ตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเริ่มชินกับ แรกๆมาก็จะแบบว่าใคร ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขิน จริงๆอะเลอาเป็นเด็กที่แบบ เขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมากพาไปกองวันแรกคือแบบ เขาค่อนข้างแบบกลัวเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนนี้ก็ค่อยๆแบบชินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างไปโพลิพัทอย่างเงี้ยได้เปิดโลกเยอะไหม
โพลิพัทคือที่โปรดที่สุดในชีวิตของเขาแล้วเขามีความสุขที่สุดแล้วถ้าสมมติวันไหนเขาจะแบบเขาเห็นแบบบอโมสวยกลับมาเขาจะแบบไปโพลิพัทมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มชินยังว่าคนเริ่มมาแบบว่าไปข้างนอกคนมาทักคนมา
ชินเพราะว่าเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย คนมาแต่จะบอกว่าตลกมากแบบการที่พ่อเขากลับมาแบบพ่อเขาไม่อยู่แค่แป๊บเดียวใช่ปะกลับมาแล้วเขาพาแบบเลอาเดินห้างเขาบอก ทำไมทุกคนเรียกชื่อเลอาเลอาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช่ค่ะตอนนี้นางเป็นดาว
รู้จักลูก
TikTok ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เป็นดาว
ใช่
TikTok นี่คือเขาเล่นเองหรือว่าเราแบบ
ไม่เราเดียวแหละเราก็รู้สึกว่าแบบช่วงไอ้ว่าแบบเด็กอ่ะจะมีความน่ารักอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยความบริสุทธิ์ในการพูดจาเขาเพิ่งเริ่มหัดพูดด้วย ช่วง2 ขวบอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือเขาพูดไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันน่ารักดีมันตลกดีอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างที่เขาพูดบางทีก็แบบ พูดช็อต feel แล้วออร์แกนิกอะนางพูดอะไรตลกอะไรเงี้ยก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้ค่ะ
ทำใจก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า reaction นะคะพี่ไอซ์
งงมาก
ได้มาจาก
ล่าสุดคือถ่ายรูปก็แค่แบบโพสแล้วแบบแล้วหันไปอีกทีเห็นในจอตัวเองว่าแบบนางก๊อปปี้ฉันทุกอย่างอะไรเงี้ย คือแบบทำแบบอย่างเงี้ยนางก็แบบทำตามเลยก็เลยรู้สึกว่า ฉันเจอคู่แข่งละ
อย่างพ่อบินไปเบิร์มาเนี่ยพอมาเจอลูกทีลูกเปลี่ยนไปเยอะเขาตกใจไหมว่าลูกฉันเป็นอะไร หมายถึงว่าแบบว่าเปลี่ยนไปแบบ
จะบอกว่าเลอาเป็นเด็กที่แบบชอบ acting เนี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วแบบพ่อเขาจะขำว่าแบบฉันรู้แล้วว่าได้ใครมาเพราะว่าคำแรกที่นางได้กินผลไม้อะนางทำหน้าใช่ปะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเธอไปเอา acting นี้มาจากไหนคือ ถามว่าเคยเห็นผู้ใหญ่ทำฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบเขารู้สึกว่าจริงๆนางมีความแบบ ติดมาจาก DNA อะไรเงี้ย
จริงๆ
ความลูกดีดีคือทุกคนจะมองว่า
ลูกดีดี
ไม่ ก็แบบเอ๊ะตอนท้องฉันก็ไม่ได้ถ่ายดีดีอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่แบบนางจะเป็นความแบบลูกสาวดีดีอะไรเงี้ย
ผลิตดี กังวลไหมกลัวลูกจะเหมือนเราเกินไป หมายถึงว่าเรากังวลไหมเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า
เราว่าคนดี
เป็นคนจะไป acting แต่ว่ากลัวไหม
เก่งเลิศ
คิดว่าน่าจะเกิน
จริงเหรอ
ถ้าทางที่เราอยู่กับเขาเราไม่เคยแบบจริตอะไรอย่างนี้นะเราแบบตั้งใจว่าจะแบบ
แสดงเราแต่ เป็นแม่ 100%
เป็นแม่100%แบบ แต่ เขามาเองเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้มีการวิเคราะห์ไหมว่ามันเกิดจากอะไร เราก็ไม่ได้เขาดูดีๆแต่ทำไมเขารู้สึกว่า
จะบอกว่าเขาได้รับจากแม่และพ่อโดย DNA โดยแบบธรรมชาติมากออร์แกนิกมากความ acting มาจากแม่ความแบบ เห็นอะไรเลอะเทอะหยิบอะไรแตะเท้านั่งเช็ดเท้า มีกลิ่นเหม็นบอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคน sensitive กับเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนพ่อเขาจนแบบ งงอะว่าแบบอะไรก็ตามที่มันมีความเป็นชัดเจนในตัวของพ่อกับแม่แล้วมันรวมในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อมีงงไหมคะว่าอุ้ยมีพี่ไอซ์สองคน
เขาก็ชอบบอกว่าลูกอะเหมือนเราเราก็บอกว่าลูกอะเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
โยนไปว่า
เพราะเราเห็นอะไรในตัวของเขาไงเพราะว่าเขาจะไม่ได้เห็นตัวเองใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่ได้เห็นอะไรในตัวเองอย่างสมมติ มีเรื่องบางเรื่องเราก็แบบไป complain ว่าแบบเนี่ยเลอาไม่ค่อยชอบให้หอมอ่ะทุกครั้งที่หอมอ่ะเขาจะเอามือเช็ดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเขาเป็นเด็กแบบชอบมือเช็ดถ้าสูไปหอมแล้วสักพักหนึ่งอ่ะไอ้ก็ไม่รู้ตัวเองว่าไอ้เป็นแบบนั้นเหมือนกันเหมือนถ้าเขามาหอมเราก็จะไม่ชอบที่แบบ มีน้ำลายหรือเหงื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมาโดนตัวเราก็จะแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าแบบ มันเป็น DNA ส่งต่อซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้แผนคนที่สองจะมีกำเนิดเมื่อไหร่
ยัง
มีแผนไหมมีแผนไหม ว่ามีการแสดง
เออเดี๋ยวลูกอายุห่าง
ไม่
เหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่า
เมื่อกี้อะไรหรือว่า acting หรือว่าแบบ
นี่ก็ถือเคส
ยังแต่จริงๆก็ เพิ่งจะมาเริ่มปีนี้แหละที่เริ่มรู้สึก คือเอาจริงๆนะมันรู้สึกเหมือนเพิ่งคลอดเลอามาเองอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราเพิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่อะแล้วอยู่ดีแบบ นั่ง2 ขวบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเข้าใจเลยว่าเมื่อก่อนตอนแรกเลยอะไม่ได้คิดว่าจะให้ห่างกันขนาดนี้กับคนสองคิดว่าแบบ จะรีบมีอะไรอย่างเงี้ยพอจะได้แบบแต่พอถึงเวลาตอนนี้มันเวลาผ่านไปเร็วมากแล้วเราก็ยัง enjoy กับเลอาแล้วเรารู้สึกพอนั่งคิดว่าฉันต้องกลับไปเริ่มใหม่หรออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเริ่มแบบ process ในการแบบเป็นคุณแม่มันก็สนุกแต่มันก็แบบ นับถือน้ำใจคุณแม่หลายๆคนเลยที่แบบมันค่อนข้างเหนื่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ จะอยู่ในหัวแล้วอยู่ในหัวแล้ว
เพราะว่าด้วยความที่ลูกเราน่ารักและได้ดั่งใจอ่ะกระบวนการมันเริ่มแบบ
ค่ะ ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าเพราะเรารู้สึกว่าเลอาเลี้ยงง่ายมากแบบก๊อกนับนับคือเรารู้สึกว่าเราไม่เคยปวดหัวหรือว่าหนักใจเรารู้สึกแบบโอ๊ยหรือกรี๊ดใส่เขาเลี้ยงไม่เคยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะนี่หรือถือว่าเราโชคดีแล้วแล้วมีคนเราจะโชคดีแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบมีมาในหัวเหมือนกันแต่จริงๆเด็กแต่ละคนเราอย่าไปคิดแบบนั้นอ่ะมันเขาไม่มีทางที่จะเหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือณตอนนี้รู้สึกว่าแบบ เรายังมีความสุขกับการเลี้ยงเลอาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เรื่องนี้ได้เข้าที่ประชุมกับเลอาและคุณพ่อไหมแต่สามีเราว่าก็จะมีน้องก็จะมีคนเรายังไง
กับคุณพ่อเขาอยากให้มีอยู่แล้วจริงๆเขาอยากมี3 คนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ไอ้บอกหยุดก่อนค่ะ
แล้ว
มากสุดในชีวิตตอนเนี้ยด้วยอายุด้วย2 คนเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้ท้องแฝดแบกไม่ไหวอะไรเงี้ยคือถ้าจะให้ท้องแฝดก็แบกไม่ไหว
ครับ
คือมีโอกาสถ้าสมมติจะให้ท้องอาจจะมีแค่ครั้งเดียวแล้วถ้าสมมติจะต้องเป็นแฝดก็แบกไม่ไหวไง
แต่ถ้าแฝด แต่ถ้ามันมีคือมันจบนะสามคนตามดิวนะ
สามเลย
เราก็เลยบอกว่าแต่ตอนหลังเราจะนั่งรถกันลำบากนะ
อ่า
เออว่ะเขาก็แบบเริ่มแบบเอ็นเอียงว่าแบบเนี่ยถ้ามีกัน5 คนไปไหนมันก็จะลำบากหรือเปล่า
อืม
4 คนเนี่ยนั่งรถกำลังดีสบายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอจะมีคนที่สองเราเลือกเลยไหมว่าเราจะเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายหรือว่า
ก็แล้วแต่ธรรมชาติแต่จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้าตามความแบบอยากได้ผู้ชายเพราะว่าชายคนหญิงคนมันก็จะแบบ perfect อะไรเงี้ยแต่แล้วแต่เราแบบเรื่องเพศอะไรเงี้ยอะไรก็ได้
อันนี้คือคุณไอซ์คือธรรมชาติเลย
ตอนเลยอะธรรมชาติ
และตอนนี้ที่จะเริ่มปฏิบัติการวันนี้
เดี๋ยวไว้ก่อน จะให้แบบต้องมานั่งแถลงตรงนี้เหรอคะ
ไม่ เคยดูจากท้องหลายรอบนึกว่าถือเคส
ยังไม่มีค่ะ
สิ้นเดือนจะสิ้น
แล้วน้องอยากได้นะคะ อยากเหมือนกันอยากเหมือนกันเพราะว่าแบบมันขึ้นเลข4เฉยเลยชีวิตมัน จากเป็นไอริสนายูสคูลวันนั้นอะไรเงี้ยจะแบบอายุ16 17 18ใช่ค่ะฉันเคยแบบทำรายการยูสคูลนะคะตามโรงเรียนเป็นแบบเด็กมัธยมวัยใส แล้วมันอยู่ดีวันนี้แบบเฮ้ยดิฉันแบบก้าวเข้าสู่เลข4แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะ4แล้วอะไรเงี้ยก็แบบด้วยตามวัยเนาะที่ตามคุณหมอบอกเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นการมีลูกทุกอย่างมันก็จะ มากขึ้นตามแบบ ปัญหาอะไรมันจะมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติมีเร็วได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย
คืนนี้
ที่เมืองไทยเหรอ
อยู่ค่ะ
โอเค
นี่ไงมา
ถ้า3 เดือนนี้ไอซ์ดูแบบเหนื่อยๆก็คือแบบว่าใช่
มาแล้ว
กี่วันคะพี่ไอซ์บอก
อยู่ยาวอยู่ยาวจริงๆเขาไม่อยู่ยาวจริงๆอ่ะคือด้วยความที่บ้านเราค่ะเราจะสร้างอยู่ที่นี่แหละแต่ตอนนี้ยังอยู่บ้านคุณตาคุณยายก่อนเพราะว่าบ้านที่เราสร้างกันอ่ะยังไม่เสร็จ delay มา3 ปีแล้วเท่า delay เท่าอายุเลอา จริงๆคือ
เพราะอะไรอ่ะ
plan ตอนแรกอ่ะบ้านจะต้องเสร็จตอนที่เลอาจะคลอดเพราะเราวางแผนกันแล้วว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวบ้านเราจะเสร็จแบบต้นปีนี้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคถ้างั้นเราก็มีลูกกันได้เลยเนาะลองดูไหมแล้วบังเอิญเลอาก็มาอะไรเงี้ยก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอ เราคลอดอ่ะก็จะตรงกับช่วงที่แบบบ้านเสร็จพอดี จนตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย
บานจริงนะ
บานสวัสดีค่ะ
หรือว่าคุณพ่อกลับมาเพื่อจะ
บาน
มีลูกคืนนี้เหรอ
ยัง
เอ้าก็ชี้นำมาขนาดนี้
แต่ก็คือเราตั้งใจว่าแบบจริงๆเขาตั้งใจจะเบสอยู่ที่นี่อยู่แล้วแต่นะตอนนี้บ้านเรายังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไอ้ก่อน
พี่ไอจ๋า พี่ไอทางนี้นะคะ
ขอบคุณครับหมอ
แดงตรงกลางค่ะพี่ไอ
ตรงนี้นะคะ 1 2